สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วิ่งไปแล้วไม่เห็น
ใครฮะเนี่ย เด็กครับ เด็กครับ เด็กคู่เลย
เด็กครับ
ไอ้หนูมากับตายนเหรอลูก
นายอย่าพูดอย่างนี้นะผมยิ่งกระดากใจอยู่นะนะ
งั้นหนูไป
ไหวเหรอ
ทำไมอ่ะ
มึงจะไหวเหรอ
ไหว ไหวอยู่แล้วหนูเป็นคนแข็งแรงนะเนี่ย
สภาพคุณสองคนนี่เก่ากว่าวัดหนองสุวรรณเก่ากว่าวัดหนองสุวรรณ มึงไหวแน่นะ
ไหว
เออเดี๋ยวเจอกันลูก ที่หน้าร่องรอยมียักษ์ทำเต็มเลยพวกมึงเนี่ย วันนี้ช่องนี้ใครเป็นคนดีมีฝีมือสามารถจับผีเสื้อได้พระองค์ท่านกฤษณะจะมอบมือให้เกิดขึ้นมานครพร้อมกับหญิงสร้อยมายุรีเป็นคู่แต่งงาน
และแล้วแสงเดือนกับแสงดาวก็เดินทางมาเจอกับท่านหัวหมูพิมัน
กระจองงงกระจองงงเจ้าข้าเอ้ย
อ้าวนะ นาย นายเห็นน้องผมไหมฮะ
สวัสดีครับ
นายเห็นน้องผมไหมครับ
นะ
สวัสดีครับฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วิ่งไปแล้วไม่เห็น
ใครฮะเนี่ย เด็กครับ เด็กคู่เลย
เด็กครับ
ไอ้หนูมากับตายนเหรอลูก
นายอย่าพูดอย่างนี้นะผมยิ่งกระดากใจอยู่นะนะ
โอ้ไอ้หนูยังเด็กยังเล็กอยู่เลยคือว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยนะมีชื่อหัวหมูพิมานมาเป่าประกาศใครมีฝีมือสามารถจับผีเสื้อทองได้พระองค์ท่านกฤษณะจะมอบเหมยเกิดขึ้นพระนครพร้อมกับหญิงสร้อยมยุรีเป็นคู่แต่งงาน
หนูสองคนไปได้ไหม
เฮ้ยเป็นเด็กเป็นเล็กมึงจะมีปัญญาไปจับผีเสื้อมันหรอวะ
หนูเป็นเด็กที่หนูเก่งนะเนี่ย
มึงเก่งยังไง
นี่ไงน้ำเต้า
เฮ้ยของเล่นหรือเปล่า
น้ำเต้าของหนูนี่นะสามารถดูดอะไรเข้ามาก็ได้
จริงอะ
จริงนี่
ถ้าเกิดว่าจริงเองสองคนมีฝีมือเจอกันในเมืองหลวง
แล้วได้ของขวัญอะไร
อ้าวก็จะได้องค์หญิงสร้อยมยุรีทองทะลุฟักหนักทะลุแฟงแดงทะลุใต้พร้อมกับเมืองอีกกึ่งครึ่งพระนครน่ะ
โอ้จริงไหมเนี่ย
ได้ทั้งเมียได้ทั้งเมืองได้ทั้งแก้วแหวนเงินทองเลย
ได้หมดเลยอ่ะ
ทุกอย่าง
งั้นหนูไป
ไหวเหรอ
ทำไมอ่ะ
มึงจะไหวเหรอ
ไหว ไหวอยู่แล้วหนูเป็นคนแข็งแรงนะเนี่ย
สภาพคุณสองคนนี่เก่ากว่าวัดหนองสุวรรณ มึงไหวแน่นะ
ไหว
เออเดี๋ยวเจอกันลูก ที่หน้าร่องรอยมียักษ์ทำเต็มเลยพวกมึงเนี่ย
แสงเดือน
มา
ได้ยินไหม
กูชักจะเยอะมันว่าเนี่ย
ถ้างานนี้ทำสำเร็จนะเมือง เมียแก้วแหวนเงินทอง เมืองกับแก้วแหวนเงินทองน้องเอาไปเดี๋ยวเมียพี่จัดการเอง
ฮะฮะ
ทำไมอ่ะ
แกจะเอาอะไร
จะเอาเมียไง
ไม่ได้
เอ้าทำไมพูดงั้นอ่ะ
น้ำเต้าหนูหนูเอาเมีย
เอ้าเอางั้นเหรอ
หนูไม่เอาหรอกแกแหวนน้องหนูเอาเมียอย่างเดียว
โอ้
และแล้วแสงเดือนกับแสงดาวก็มุ่ง
ย